ครับ
ผมว่ามันก็เป็น next step ของคนที่เริ่มตีกอล์ฟอะเริ่มตีได้แล้ว
คือพี่เผือกจะทิ้งพวกเขาแล้วเหรอฮะ
ต้องทิ้งฮะ
พี่เผือกได้เบอร์ดี้หนึ่งเบอร์ดี้อ่ะมันลบไปแค่ stroke เดียวพี่เผือกทำ triple ก็3 stroke
ใช่ผมสามารถทำคืนได้ภายในหลุมเดียวเลยก็ตีลงน้ำทีเดียวมันก็มี
ถูกไหม ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ฉะนั้นจริงๆเบอร์ดี้ไม่ได้จำเป็นขนาด
แล้วผมโทษลูกได้ไหมวันที่ผมไม่ดี
ก็ได้ ก็จะได้ไม่เลิก หาเรื่อง
เดินหงุดหงิดไม่น่าตีลูกมือสองเลย
เออ
จอร์จรับทราบเคยบอกว่าคนเล่นกอล์ฟตอนแก่แล้วเนี่ย
ครับ
ไม่น่าจะทำได้ด้วยสรีระความตึงความอะไรแล้วมันบอกมันเห็นผมแล้วมันเปลี่ยนความคิด
ครับครับ นี่คือรายการเบรกร้อยของพี่เผือกนะครับ
สวยงามครับโบฮะ
ก็เราคุยกันนะครับว่า พี่เผือกเนี่ยตั้งใจว่าจะเบรก100สกอร์100
ไม่รู้เป็นความตั้งใจของผมหรือของโปรนะฮะเขาโปรคงเห็นแล้วว่าปีหนึ่งละควรจะมีพัฒนาการอะไรที่จับต้องได้สักที
อ่า
คือตอนนี้มันก็เหมือนกับพอตีได้
ครับ
คนจะชมเยอะมากโปรว่าวงสวยจริง
อ่า วงดีตีไม่โดน
เวลาสวิงลงเนี่ยโอ้โหวงสวยพอตีจริงแชงไปนี่
โอเค อ่า
เหมือนกับว่าปีแรกผม
อืม
ได้พื้นฐาน basic ไปแหละ
ครับ
ว่าสวิงมันควรจะต้องเป็นยังไง
อ่า
แต่ว่าเรื่องประสิทธิภาพมันยัง
อ่า
so so อยู่ฮะวันไหนที่ดีรู้สึกตัวเองตีเข้าบอลโอแม่นวันนี้
อ่า ครับอืม
ก็จะอยู่100ต้นครับ
อ่าโอเค
ล่าสุดจบ119แฟร์เวย์ 0% ก็เลยขับรถจิตเสียกลับบ้าน
เอ๊ะเราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้
เอาไงดีวะแล้วโปรก็ทักมาสนใจเบรกร้อยไหมครับทั้งเรามันคงมีอะไรให้ทำสักอย่างแล้วล่ะ
โอเค อ่า ผมต้องเบรกแล้วแหละ เพราะว่าจะเบรกร้อยได้เนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าอะไรที่ทำให้เราไม่เบรกร้อยซึ่ง ซีรีส์เนี่ยที่ผมอยากจะทำกับพี่เผือกเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆนักกอล์ฟเขาได้เห็นด้วยว่าเฮ้ยการจะเบรกร้อยอ่ะจริงๆมันมี
ครับ
factor อะไรบ้าง ซึ่งผมว่าในทุกๆช่วงสกอร์ครับไม่ว่าจะเป็น100เบรก90เบรก80มันเหมือนเล่นเกมอ่ะเฮ้ยคุณต้องมี
ครับ ครับ
skill นี้ก่อนคุณถึงจะสามารถเบรกได้ใช่ไหม
อืม อืม
ซึ่งบางคนน่ะอยากจะเบรกร้อยแต่ว่าไปอยู่กับทักษะที่จริงๆมันไม่จำเป็นสำหรับ100อ่ะ
อืม
สมมุติว่าตีอยู่110แต่ฉันอยากจะ driver ให้ได้27 28ซึ่ง skill นี้ไม่ได้ช่วยส่งเสริมการเบรกร้อยเลยอย่างเงี้ย
อ่า อืมอืม อืมอืมซึ่งยังไม่จำเป็นสำหรับ stage นี้
ถูกต้องแล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะมาคุยกันว่าแล้วมันมี
ครับ
factor อะไรบ้างที่ทำให้เราลงมาต่ำกว่าร้อยได้โดยที่แบบง่ายมาก
ดีผมว่านักกอล์ฟที่เพิ่งเริ่มใกล้ๆผมอะเยอะ
ครับครับ
แล้วก็คนทักมาคุยกับผมว่า
อือหือ
เราไล่ๆกันอยู่สกอร์ก็ไล่ๆกันผมว่ามันก็เป็น
อืม ครับ
next step ของคนที่เริ่มตีกอล์ฟอะเริ่ม
คือพี่เผือกจะทิ้งพวกเขาแล้วเหรอฮะ
ตีได้แล้ว ต้องทิ้งฮะ โดยเฉพาะลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยเนี่ยออกรอบทุกวัน
เหรอโอ้โห
ออกรอบทุกวัน
เขาไม่ใช่นักบอลแล้วนะตอนนี้
โอ้โหน่ากลัวมากคนเนี้ยมาตอนแรกเราก็เอ้ยซอยังตีวืดวาดอยู่เลยเหมือนเราแรกๆเลยเหมือนเห็นตัวเองออกรอบแรกๆดูไปดูมาเริ่มอันตรายแล้วคนนี้
โอเค อ่า อ่าครับครับครับ ครับครับครับ เรื่องอันตรายโอเค
ไม่รู้จดโกงด้วยหรือเปล่านะฮะ ผมก็เลยใจไม่ดีผมเลยรู้สึกว่าผมต้องออกตัวนำเพื่อนๆก่อนละ
โอเค
เราต้องเบรกร้อยให้ได้ เฉลี่ยคนเราเบรกร้อยไหม
เฉลี่ยคนเราเอเวอเรสของผมน่าจะอยู่ที่ประมาณ90 กว่า
ผมก็ว่าประมาณ
การจะตีลงไป90มาที่เลข8ได้ก็มี requirement ที่จะต้องการอีกเพราะว่าบางคนเนี่ยอยู่90ก็คืออยู่90มาเป็น
โอเค
10-20 ปี ไม่ลงเลยก็มีเยอะมากเลยครับ
ซึ่งณวันนี้ผมพอใจกับคำนี้นะถ้าผมอยู่90ไปเรื่อยๆ10-20 ปีแต่ไม่รู้ว่าผมไปอยู่จริงเดี๋ยวผมก็คงต้องการ80แล้วมั้ง
ใช่ฉะนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชั่วโมงบินก็สำคัญ
ครับต้องมีอะไรบ้างครับโปรเบรกร้อยครับ
โอเค อันดับแรกผมขอดู stat ของพี่เผือกก่อนคือจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราคือ insert ให้ดู
ผมอุตส่าห์ไม่เอามานะแต่ผมลืมว่าผมถ่ายส่งให้โปรไป
ใช่แล้วผมก็
ใช่
save ลงเครื่องผมเลยครับ
วันที่ผมจิตเสียกลับบ้านนั่นแหละโอ้แต่วันนั้น driver ไม่ได้
อืม
เดินทางไม่ได้
อืมอืมอืม
ลูกสั้นไม่ได้
อ่า
พัตต์ไม่ได้
โอเคครบ
ไม่เหลืออะไรแล้ว
เลย
แล้วหลุมนั้นก็ยากแล้วก็ผมชิปลงน้ำไปทีมันเลย
<laughs> ครับ อืม
ไป
โอเค
เขาไม่ให้ผมยกด้วยเขาให้ผมตีต่อไปเรื่อยๆ
อ๋อเหรอโอ้ยดีแต่ผมว่ารายการเขาก็ดีนะตอนที่เราไปไหหนานนี่ก็คือ
ให้หนาน2เก็บ
<laughs> อ่า
ก็คือถ้าบวกถ้า double แล้วเก็บเลยโอ้สกอร์ดี
อ่าก็คือมีกำลังใจ
จบที่3ไฟ4เลย
ก็ถือว่าเป็นรายการที่สร้างคน <laughs> ไม่ให้คนเลิกไม่ให้คนเลิกซะก่อน
โอ้โหจะมีอะไรแรงๆอย่างเงี้ย รายการสร้างคนเราต้องเปิดเผยใช่ไหมฮะ
<laughs> ก็ เปิดเผยครับเดี๋ยวผมต้องเปิดเผยให้เขาดูคือจะได้รู้ว่าเฮ้ยพี่เผือกเนี่ยจดจริงจังนะ
ครับ
เรานี่คุยกันว่าเฮ้ยเป็นการบ้านเนี่ยหรือเป็นเพราะจดก็ไม่รู้ก็เลยพังพินาศหมดเลยเพราะเห็นตัวเองทุกช็อต
ครับ โปรชมว่าใจยังหินอยู่นะที่ยังจดครบ18หลุมอ่ะเพราะว่า
ใจยัง ถูกต้อง
มันแย่มาก
ใช่เพราะว่าตอนแรกพี่เผือกพิมพ์มาบอกโหตีไม่ได้เลยผมคิดว่าไม่ได้จดแน่
ไม่ได้ผมเนิร์ด
ไม่ได้ สุดยอดทีนี้ของผมเนี่ยก็จะแบ่งเป็นแฟร์เวย์
แฟร์เวย์ก็คือเราเสิร์ฟ driver ไปลงไหม
อยู่บนแฟร์เวย์ไหม
โอเค <laughs> ไม่ลงเลย
โอเค ไม่ลงเลย
ไม่ลง
<laughs> โอเค
ไม่น่าเชื่อจะเห็นว่าผมมี S ด้วย
S คืออะไรฮะ
แชง มันไม่ซ้ายไม่ขวามันอยู่ข้างหน้านี่โป
อ๋อ
ครับ
โอเค
มี S ด้วย
ต่อมาก็คือที่ให้พี่เผือกจดอีกอันนึงก็คือ Green Irregulation ก็คือว่าพา4เราตี2 on พา5เราตี3 on พา3เราตี1 on
ทำได้ไหม
ทำได้ไหมก็
ก็คือแปลง่ายๆคือเราได้พัตเบอร์ดี้ไหมในหลุมนั้น
ใช่ ใช่ก็คือ
ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนก็ตาม
แล้วก็ถ้าได้ก็ให้ติ๊กถูกถ้าไม่ได้ก็ให้กากบาทเอาจริงๆในนี้ของพี่เผือกไม่มีเลขถูกสักตัวไม่มีเครื่องหมายถูกสักตัวเลย
ครับ
กากบาทอย่างเดียว
ก็ในเมื่อผมเสิร์ฟ driver พังหมด
โอเค
มันก็ยากมากที่ผมจะ
ถูกต้องถูกต้อง
วันนั้นเดินทางก็ไม่ดีครับ
ครับครับโอเค
วันนั้นเดินทางก็ไม่ดี
ก็อันนี้เราก็จะได้เห็น
ก็คือไม่ได้เลยวันนั้น
สกอร์ก็ไม่ต้องห่วงครับก็มีจดสกอร์ด้วยก็จะมี7
พอดีกว่า
9 6เป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยคุ้นเคยนะ มีเลขกงเลข9มีเลข8มีเลขพา3ไม่ใช่พา4ออก8นะพา3ออก8
หัวโปรมันอยู่ข้างน้ำ
โอเค
ผมชิปขึ้นไปซึ่งชิปสั้นเนี่ยเป็นปัญหา
โอ้โห โอ้โห ครับ ครับครับ
ส่วนตัวที่รู้สึกว่าผมมีปมเนี่ยคือ
อืมอืมอืม
driver กับลูกชิปสั้นแบบสั้นมากๆ10-20
ครับครับ
หลากะไม่ค่อยถูก 10 30อะไรเงี้ยแบบ
อืมโอเค เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เก็บแล้วก็ มีการซ้อมแล้วอันนี้ก็คือเรื่องของสกอร์ครับเรื่องต่อมาที่จะคุยกับ
โอ้ ครับ
พี่เผือกเลยก็คือเรื่องของ factor ที่ทำให้เราตีกอล์ฟได้ดีขึ้น เดี๋ยวผมขอหยิบกระดานก่อนได้ไหมเดี๋ยวจะจดให้ดูเลย
โอเค มีกระดานด้วย
ใช่ มาสู่ชั่วโมงเรียนนะฮะบทเรียนที่หนึ่งของพี่เผือก ซึ่งจริงๆเคยบอกกันแล้วตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยแต่ว่าพี่เผือกลืมไปละตอนนี้เผือกเริ่มจากศูนย์เลยว่ามันมี4ปัจจัยที่ทำให้พี่เผือกตีกอล์ฟได้ดีขึ้น
ใช่โปรสอนอยู่โปรขึ้นกระดานอยู่อันนั้นน่ะแต่
อ่าใช่ใช่
จำไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่โอเค ก็ไม่เป็นไรฮะ เริ่มใหม่ได้เสมอ คือเรามี4 factor 4 ปัจจัยนะฮะหลักๆนะครับ
ครับ ครับ
อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของ mechanic หรือว่าสวิงเนาะ
สวิง
ใช่ที่จะทำให้พี่เผือกพัฒนาขึ้นใช่ไหม
อันนี้ค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าเราลำสวย
มั่นใจใช่ไหม โอเคดีมาก <laughs> เน้นลำนะต่อมานะครับสวิงเสร็จปุ๊บต่อมาก็เป็นเรื่องของ
ครับ
physical
ครับ
ก็คือร่างกาย
โอเค
หมายความว่าไงว่าบอกเฮ้ยร่างกายแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกอล์ฟแน่นอน
อืมอืม
บางคนตัวตึงมากมีผลต่อการตีมีผลต่อการเหวี่ยง
ตึง ผมมาตึง
ตีได้เบาลงตีได้หมุนตัวไม่ได้หมุนสะโพกไม่ได้ มันก็ส่งผลต่อเนื่องกันกับ สวิงครับ
ครับ
โอเคต่อมาก็คือequipment ซึ่งพี่เผือกก็ น่าจะโอเคแล้วแหละ
ไม่มีปัญหา ผมแก้ด้วยอุปกรณ์อย่างเดียว
<laughs> โอเค
ซึ่งของผมหนักไปไหม
ของพี่เผือกโอเคเลย สบายเลย เพราะว่าไม้พี่เผือก
เนี่ยจะโทษอุปกรณ์อีก
ใช่ไหมเห็นไหมทีนี้ก็อยู่ที่ฝีมือแล้ว <laughs> ว่าจะโทษอะไรสักอย่าง
เราพยายามจะแก้ด้วยอุปกรณ์ตลอดเลยเข้าไปแบบ
นี่อุตส่าห์จะโบยไปแล้วนะ
เข้าไป fitting บ่อยมากเลย
โอเค ทีนี้อันสุดท้ายครับก็คือ mental
โอ้โหเนี้ย
โอ้อันนี้ เอาจริงนักกอล์ฟมือดีที่อยู่ในระดับโลกครับ เราสวิงเขาดีไหมดี
ดีครับ
physical เป็นไง โอ้โห คือนักกีฬาพวกนี้สบายมาก Equipment สุดๆ
สบาย อืม
the best ฉะนั้น
อืม
3 อย่างนี้เขา the best มากครับ
อืม
สิ่งที่เขามาชนะกันหรือที่เขา มาวัดกันมันคือเรื่องของ mental ทีนี้ mental ไม่ใช่แค่จิตใจนะ
อืม
มันรวมไปถึงเรื่อง cost management มันรวมถึงการเลือก club selection การเลือกไม้กอล์ฟคือ
อ๋อแผน
มันเป็นวิธีคิดข้างในครับ แต่ว่าของพี่เผือกยังอาจจะยังไม่ต้องไปถึงจิตวิทยาคือ
ตรงนี้ไม่เสียมากผมไม่ถึงกับแบบจิตเสียแบบฟาดไม้อะไรเงี้ยไม่ใช่แต่จดแล้วใจไม่ดีอย่างเงี้ยเป็น
จิต โอเคโอเคก็ <laughs> โอเค
ผมเคยได้ยินคำหนึ่งมีคนส่งมาให้แล้วผมชอบมากเขาบอกว่าวงสวิงที่ดีที่สุดของเขา
ครับ ครับ
คือตอนที่ไม่มีลูกอยู่ตรงหน้า
โอเค
พอมีลูกเมื่อไหร่เนี่ยผมเป็นเลย
เรียบร้อยเป็นครับ
ผมกดไลค์เลยแล้ว <laughs> มัน
เป็นทุกคน
ใช่พอมีลูกมันจะอีกจิตหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ เราอะมี 2 ระบบ
อืม
ร่างกายเรามี 2 ระบบ เรามีเรื่องของ motor skill ครับแล้วก็เรามีเรื่องของ
อืม
cognitive skill กลุ่ม
มอเตอร์นี่ก็คือเรื่อง
มอเตอร์ก็คือเหมือนเด็กวิ่งอ่ะผมบอกพี่เผือกวิ่งไปที่รถให้เร็วที่สุดเนี่ยพี่เผือกวิ่งตะกุยไม่รู้ท่าอะไรก็ไปอันนั้นคือเรื่อง
กลไกร่างกายอ่ะ อ่า
motor skill แต่อยู่ดีๆมีโค้ชมาบอกพี่เผือกว่าเฮ้ยพี่เผือกวิ่งเนี่ยน้ำหนักต้อง lean มาอย่างนี้นะเท้าต้องลงแบบนี้นะ
อืมอืมอืม
อันนี้คือเราใช้ cognitive แล้วเราใช้ความคิด
อืม
ซึ่งตอนที่เราอยู่แบบมี conscious มีสติอะเราก็สามารถที่จะควบคุมได้ไง
อืม อือฮึ
ตอนสวิงลมมันไม่มีอะไรมาให้เราดึงสติไปใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
เราก็ควบคุมเนี่ยมันเลยตีสวิงดี แต่ว่ามันก็มีวิธีไงคือเวลาแก้สวิงเราก็เลยต้องทำให้มัน exaggerate ก็คือมันเกินจริง หมายความว่าถ้าสวิงลมสวยส่วนใหญ่เนี่ยก็วงอาจจะไม่สวยก็ได้นะ
อืม
ฉะนั้นของพี่เผือกเนี่ยเดี๋ยวเราดูกันทั้งหมดครับแต่ว่าผมว่าเราน่าจะอยู่กันตรงนี้แหละ
ครับ ครับ
เยอะหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้นะครับว่าเราจะ
ใช่
plan manage ยังไงกับการเล่นนะครับ
ครับ
ซึ่งบทเรียนแรกเนี่ยเราก็เลยมาเน้นกันเรื่อง introduction นิดนึง คือแนะนำกันก่อนว่ามันจะต้องมีแนวทางไปยังไง อันนี้จะเรื่องเกี่ยวกับการลดสกอร์โดยตรงละ
อืม
เพราะว่าเราต้องเข้าใจ regulation ของกอล์ฟก่อน
อืม
regulation ก็คือไอ้พาร์สามเนาะ
พาสาม
ตีกี่ on
on เดียว
1 on นะครับพาร์สามตี1 on นะครับ
อ่า พาสามต้องตีหนึ่งครั้งให้ on
ใช่ พาร์สี่ตี
ตีสองครับ
2 ครั้งถูกไหม พาร์ห้าตี3ถูกไหมครับใช่
สาม
เราสังเกตเห็นไหมว่า ถ้าเราจะให้ได้พาร์ครับ
อืม
เราต้องพัตต์กี่ครั้ง
ถ้าจะให้ได้พา
ใช่ สมมุติว่าเราตี1 on อ่ะ
หนึ่ง on ก็จะพัตได้สองครั้ง
ใช่ไหมครับ
ทุกมันไม่ควรเกินสองพัต
ถูกต้องอันนี้ด้วยใช่ไหม
ทุกอันเลยใช่ครับต้องสองพัต
ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราสองพัตต์ทุกหลุมเป็นทั้งหมด10 18หลุม
อืม
พี่เผือกพัตต์ไปกี่ช็อต
36ครับ
เห็นไหมฉะนั้น36อ่ะ อันนี้คือครึ่งหนึ่งของ even par นะ
อื
72 72คือคะแนนเต็มถูกไหมครับ
ม อือหือ
อย่างนั้นสิ่งที่เราจะต้องมาโฟกัสเนี่ย
อืม
มันจะต้องมายุ่งกับไอ้เรื่องพวกนี้ละ
พัดด้วย
เพราะว่านี่มันคือครึ่งหนึ่งของเกม แค่ไอ้ตัวเนี้ยก็ลดสกอร์พี่เผือกฮวบลงมาแล้ว ฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าจะตีต่ำ100ให้ได้ driver ให้อยู่พอ ทีนี้ต่อมาก็คือเรื่องของระยะ เพราะว่าระยะก็สำคัญใช่ไหมครับ
โอเค
ทีนี้สมมุติว่าผมพาร์สี่เนาะ
อืม
ผมตีไปว่าเอเวอเรสต์หมุดขาว เพราะพี่เผือกน่าจะต้องตีหมุดขาวอยู่แล้วนะครับ
ขาวครับอยากไปตีหมุดผู้หญิงเหมือนกันแต่เขาไม่ให้เพื่อนไม่ให้
ก็ ต้องใส่กระโปรง สมมุติว่าพาร์สี่มัน400หลาถูกไหมครับพี่เผือก
ครับ
ทีนี้ผมก็จะตีให้พี่เผือกดูนะครับวาดภาพ โอเค
ดีๆนะโปถ้ามีอีกแท่น tee off หนึ่งเนี่ย มันจะไม่ใช่สนามแล้วนะ
เออยังไงยังไงอยู่นะ
ใช่ใช่โปต้องระวัง
อันนี้เราเพิ่งเห็นนะ โอเคสมมุติว่าพาร์สี่ใช่ไหมครับ400 หลา
ใช่ ครับ
พี่เผือกบอกว่าเฮ้ยพี่เผือกตี driver ไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเลยนะ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก200
200โอ้โหตีแบบ
200 ไม่แต่ทีจะแช้งอยู่แถวนี้
หน้าเนี่ยเห็นไหม
จิตเสียจิตมันเสีย
มันเป็นเพราะอย่างนั้นไงใช่ไหมแต่ถ้าสมมติเฮ้ยตีผมตีไม่ไกลเลยผมตีได้แค่200
200ถ้า200ส่วนใหญ่ก็จะ ฝึกไฮบริดไหม
เห็นไหมมันจะไปอย่างนั้นประเด็นคือไฮบริดยิ่งยาวก็ยิ่งตียาก
ใช่ ใช่
พี่เผือกก็มีโอกาสไปไหนอีก
ไปซ้ายไปขวา
ถูกไหมจริง ๆ สิ่งที่เราคิดง่ายๆ คือพี่เผือก200มาแล้วพี่เผือกเหลืออีก200ใช่ไหม
เหลืออีก200
พี่เผือกก็ตีเหล็กที่พี่เผือกมั่นใจ สมมติว่าพี่เผือกบอกว่า
7อ่ะ
ผมตี 7ผม7ผมได้อ่ะแบบอย่างไกลเลยคือ165แต่อย่างไม่ไกลเลยคือ 150พี่เผือกตีไป150โป๊ะ
7 150
ใช่ไหมครับพี่เผือกเหลืออีกเท่าไหร่
เหลืออีก50ครับ
ง่ายไหมทีนี้ง่ายมากเลย50หลาพี่เผือกก็ใช้อะไรเวท
58
58โยนเข้าไปโป๊ะพี่เผือกตีไป3ช็อตแล้วใช่ไหม
อืม
เมื่อกี้ที่เราทำคืออะไรครับ1ชิป1 putt พี่เผือกได้พาร์แต่โอเคเราไม่โลกสวยเราขอ 2 putt ปึ๊บพี่เผือกจบ5ครั้งได้อะไรครับ
อืม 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 2 พัต โบกี้
เห็นไหมโหเกมกอล์ฟมันง่ายมากเลย
<laughs> มันอยู่บนกระดานมันก็ง่ายนะโป
คิดว่าโบกี้ทุกหลุม18หลุมมันคือกี่ stroke เกินมากี่
ก็คือ 18 stroke
stroke 18 stroke บวก 72 ตีเท่าไหร่
18 stroke บวก 72ก็จะเป็น90
90 double ได้อีกตั้งหลายหลุมออก double
อีก 10หลุม
ถ้า10หลุมก็100ไงอีก9หลุมก็พอ <laughs> ก็จะได้ต่ำกว่า100โปรเจกต์นี้ของเราเนี่ยผมจะยังไม่พาให้พี่เผือกแบบโหย27 28คือถ้าทำได้เป็นกำไร แต่ผมจะพาให้พี่เผือกตีอยู่ในแฟร์เวย์ก่อน
ใช่เอาลงแฟร์เวย์ก่อนโป
แล้ว เวลาไปออกรอบกันในตอนที่เราไปออกรอบอ่ะเดี๋ยวผมจะพาพี่เผือกเล่นเกมที่ผมช่วยออกแบบ
Green regulation ผมต้องไปให้ถึงอย่างที่มันควรจะเป็นนะผมควรได้
ครับ
putt เบอร์ดี้ไหมในเป้าเนี้ย
ควร คือในเป้านี้ควรให้ putt เบอร์ดี้บ้างสักหลุม2หลุมก็พอจริงแล้วอะ
โอเค
นี่ละขนาดเราคุยนี่ไม่มี putt เบอร์ดี้เลยนะยังตี 90เลย
ไม่มี
ถูกไหมพี่เผือกได้เบอร์ดี้1เบอร์ดี้อ่ะมันลบไปแค่ stroke เดียว
อืม
พี่เผือกทำ triple ก็3 stroke
ใช่ผมสามารถทำคืนได้ภายในหลุมเดียวเลยก็ตีลงน้ำทีเดียวมันก็มี
ถูกไหม ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ฉะนั้นจริงๆเบอร์ดี้ไม่ได้จำเป็นครับ
คือทุกวันนี้ไปออกเนี่ยถ้าได้พาหนึ่งดีใจแล้ว
อืม เห็นไหม
ถ้าวันไหน2พาถือว่าวันนั้นน่าสนใจ
ซื้อ <laughs> ถือว่า
ตอนนี้คือเฉลี่ยผมเป็นอย่างนี้
<laughs> ถือโอเคโอเคโอเค
1วันละพาที่เขาเรียกวันละพา
วันละพา ฉะนั้นพี่เผือกตั้งใจไว้กี่เดือนครับจะต่ำ100
ต้องให้โปรประเมินโปรเห็นอยู่
<laughs> โอเค โอเคผมว่าถ้าออกรอบบ่อยแล้วมีเวลานะ 3-4 เดือนก็ได้แล้ว
เรามีเวลาในรอบปีพศเนี้ยเดี๋ยวลองมาดูว่ามันกี่เดือน
ใช่ อ๋อพอสอนนี้เลยเหรอฮะ <laughs> จบสิ้นปีเบรก90ทำไงเนี่ย
ไม่แน่เนี่ยชอบให้หวัง
<laughs> เป้าของเราตอนนี้ท่านเราจะทำสวิงคือพี่เผือกจะต้องอยู่ในแฟร์เวย์
ครับ อยู่ในแฟร์เวย์ก่อนครับตอนนี้
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวระยะว่ากัน
ใช่ครับ
เหล็ก7ก็เหมือนกันก็คือต้องมีความแม่นมากขึ้นอยู่ในแฟร์เวย์มากขึ้น
ครับ ครับ
แล้วที่เหลือเนี่ยพี่เผือกน่าจะต้องมาเล่นลูกสั้นกับผมให้เยอะขึ้น ซึ่งที่โรงเรียนเราก็มีกรีนให้พี่เผือกมาซ้อมใช่ไหม
ครับเพราะว่าลูกสั้นหาที่ซ้อมยาก
ใช่
หาที่ซ้อมยาก
ใช่โอเคมาเรามาดูเรื่องสวิงของพี่เผือกกันโอเคครับ
ครับครับ ไปสวิงกันครับ
อืม เยี่ยมมาก โอเคเลยฮะ
คือล่าสุดที่ฝึก
ครับ
ที่คุยกับโปรคือฝึก
ครับ
ลงตั้งแต่ตรงนี้
ครับ
เพราะตอนแรกที่เป็นบอกผมจะเป็นแบบค่อนข้างที่จะลาก
เพื่อให้มัน release ให้เร็วขึ้น ใช่ใช่ดีเลย
แล้วระยะไกลขึ้น
มาถูกคือ
คราวนี้เลยงงระยะเลยโปร
<laughs> โอเคไกลขึ้นไปอีก
เลย โหมันโดนดีๆแม่งทะลุไปแบบ
เออโอเคอ่ะเดี๋ยวพี่เผือกตีไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวไปดูเหล็กกลางกันครับ โอ้ตรงมากเลยนะ เนี่ยของจริงอยากตรงอย่างนี้ไหม
เอ๊ะเครื่องมันจูนให้ตรงไหมฮะ
แต่เอาจริงสวิงถือว่าโอเคเลยนะสำหรับตีเหล็กตีอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้เลยฮะ โอ้ยตีดีอ่ะผมว่าเราจบ EP แรกไหม
เบรกร้อยแล้ว
เรื่องลูกกอล์ฟก็มีผลกับพี่เผือก
ส่วนใหญ่ผมซื้อลูกมือสองเนี่ยตรงเนี้ยตรงข้ามสนามกรุงเทพกีฬาเนี่ย
ใช่ไหม โอเคเพราะว่าเดี๋ยวก็ตกน้ำ
รถกระบะ เพราะเดี๋ยวมันตกเยอะ
จริงๆมันอาจจะเคยเป็นลูกพี่เผือกก็ได้นะ
แล้วผมโทษลูกได้ไหมวันที่ผมไม่ดี
ก็ได้ ก็จะได้ไม่เลิกหาเรื่อง
เดินหงุดหงิดไม่น่าตีลูกมือสองเลย
พูดได้ฮะตอนนี้ แต่ว่าเลือกลูกพบแล้วเราก็พยายามให้ลูกมันเป็นลูกเดียวกัน
ครับ
ใช่
หมายถึงว่าใช้รุ่นนั้นก็ใช้รุ่นนั้นไป
ใช่สมมุติว่าจบ18หลุมก็ให้มันเป็น18หลุมลูกนี้หมดเลยยี่ห้อนี้18หลุมหน้าค่อยว่ากันถ้าอยากจะลองเปลี่ยน โอเค อย่างเงี้ยก็จะมีนิดๆที่มันย่อลงครับแต่ว่าก็ยังไม่ใช่ประเด็นที่เราจะเน้นกันตอนนี้เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวพอผมดูพี่เผือกตีเหล็กสักแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะดู
ครับ
driver พี่เผือก
ครับ
เพราะว่าเราเห็นแล้วว่า driver นี่คือจุดบอ
บอดสนิท
ดจริงใช่ครับ
บอดสนิท
คือเราเห็นไหมว่าตอนเรา half swing ครับดูภาพซ้ายนะ ภาพซ้ายภาพเนี้ย
จริงๆนี่ต้องตั้งฉากแล้วมั้ง
ควรจะนะครับใช่เพราะว่าพี่เผือกกำลังสร้างวงกลมพี่เผือกไม่ได้สร้างเส้นตรง
อืม
คือถ้าพี่เผือกสร้างเส้นตรงโอเคพี่เผือกจะลาก ยาวโอเคถูกต้องแต่พอสุดท้ายแล้ว range of motion ของเราคือ limit ของแขนเรามันอยู่เท่านี้
อืม
จริงๆสิ่งที่ต้องไปต่อคือ ไม้ถูกไหม
อืม
แขนมันครบรอบปุ๊บไม้มันต้องเดินทางขึ้นแต่เนี้ยมันมาถึงตรงเนี้ยไม้มันยังไม่ขึ้นเลยทีนี้ประเด็นคือที่พี่เผือกเห็นข้างบนมันสะบัด
ครับ
บนข้างบนไม้มันสะบัดข้างบนใช่ไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วพี่เผือกยังไงเราก็ต้องใช้ข้อมือในการตีกอล์ฟถูกไหม
อืม
ยังไงมันก็ต้องมีข้อมือเหมือนเราจะตีอะไรบางอย่างมันต้องมีข้อมือพี่เผือกลอง set up ให้ผมดูหน่อย
ครับ
1 2ปึ๊บตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยพี่เผือกลองดูว่ามือมันเลยขามาแล้วใช่ไหมครับ
ปึ๊บ ใช่ฮะ
จริงๆเราน่าจะต้องเห็นข้อมือที่มันอย่างนี้แล้วมองทีวีหน่อยครับ
นี่แล้วอ่ะฮะ
เห็นไหม เห็นไหมอย่างเงี้ยพร้อมตีแล้วถ้าเกิดพี่เผือกชิปพี่เผือกเคาะมันก็อ๋อเป็นไม่ได้ไงไอ้พวก10หลา20หลามันเลยไม่มีโมเมนตัมเพราะว่ามันอาจจะทื่อมาก
อืม ใช่มันทื่อมากฮะตอนนี้ 10 หลาผมแบบเอ้ยเฮ้ยมันต้องยังไงวะอะไร
<laughs> มัน ใช่ใช่มันก็เลยชิปไม่ได้
เพราะจริงมันต้องขึ้นเลยปึ๊บ
มันต้องมีใช่มันต้องมีถูกต้อง นะมันต้องมีนิดนึงข้อมือ โอเคเห็นไหมพอขึ้นต่อปุ๊บเนี่ยตรงนี้เหมือนที่เราคุยกันมันจะต้องเริ่มขนานละไอ้อกกับ
อ๋อ
ไม้เรามันต้องขนานกันเห็นไหมแต่มันขึ้นไปทีนี้จากตรงนี้ข้อมือพี่เผือกหยุดละจบพี่เผือกก็ขึ้นต่อ
ครับ อันนี้ต้องตั้งฉากแล้ว
ตามปกติ
อ๋อพอมาถึงฉากแล้วข้อมือหยุดแล้วฮะ
ถูกไหม ไม่ใช้งานละครับ ปั๊บเซตนิดนึงเซตนึง
อันนี้ต้องนี่แล้วโอ้โห
ถูกต้องครับนิดหน่อย
เยอะนะเนี่ย
เยอะไหมเยอะไหม
อ่ะ
ดีขึ้นดีขึ้นเห็นไหมเห็นมองลูกไว้ปุ๊บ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 เยี่ยมมากไปต่อตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดดีครับไป
โอ้
ครับ ตึงไหมมันใช้หลังมากขึ้นถูกไหม้
โอ จอร์จรับทราบเคยบอกว่า มันเคยคิดว่า คนเล่นกอล์ฟตอนแก่แล้วเนี่ย
ครับ
ไม่น่าจะทำได้ด้วยสรีระความตึงความอะไรเงี้ยมันบอกมันเห็นผมแล้วมันเปลี่ยนความคิดแต่อยากให้จอร์จคิดแบบเดิมนั่นแหละถูกแล้ว
ครับครับ อ๋อ
มันไม่ได้จอร์จ
<laughs>
มันมีความตึงอะไรบางอย่างอยู่
ดีครับ นะเดี๋ยวลองตีดูกับลูกนิดนึง ช้าๆนะ ตึ๊ดๆดีขึ้นใช่ครับเนี่ยจับความรู้สึกเนี่ย ถูก เยี่ยมโอ้ ดูดีฮะ ทีนี้มาดู driver กันครับจริงๆผมมองว่าพี่เผือกตี driver พี่เผือกให้มันอยู่แถวๆนี่ดีกว่าโลโก้จินตนาการว่ามันอยู่โลโก้เสื้อเรา
จดไงครับ
มันจะเข้ามาอีกหน่อยใช่
เดี๋ยวลอง
มันจะได้ไม่ล้นเกิน โอเคทิ้วมาขวาอีกนิดนึงครับปึ๊บดีมากโอเคโฟกัสลูก โอเค เนี่ยอย่างที่บอกว่าเนี่ยของพี่เผือกโอเคทีนี้เราเห็นแล้วว่า ไอ้ส่วนเนี้ยที่เป็นเรื่องที่เราน่าจะต้องค่อยๆแก้กันคือเห็นว่าพี่เผือกมันไม่ค่อย release เห็นหน้าไม้มันปิดเข้ามาแล้วแหละแต่การ release มันช้า
Driver ผมยังไม่ release เหมือนเหล็ก
ใช่ใช่ใช่
เพราะกลัวกลับมาแล้วไม่โดน
โอเคฉะนั้นจริงๆตรงนี้น่าจะต้องไปฝึก release ละตอนส่งนะครับเราอยากจะเห็นภาพนี้ เราอยากจะเห็นแบบพี่ก้มตัวเหมือนเดิมก้มตัวใหม่เราอยากจะเห็นตูด grip อะมันชี้ไปทางด้านหลังเห็นไหม
ครับ
ฉะนั้นตอนนี้ของพี่เผือกก็คือว่าเวลาตีเนี่ยตูด grip มันชี้มา
ใช่
นั้นเราต้องเปลี่ยนไอเดียใหม่เวลาตีปุ๊บตูด grip มันต้องรีบเดินทางไปทางไปชี้ไปทางด้านหลังฉะนั้น
ครับ
มาถึงปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยพอมาถึงขาขวาพี่เผือกจะต้องให้ตูด grip มันเริ่ม
หมุนละ
คือมันเริ่มทำงานได้แล้ว เดี๋ยวขึ้นมาหยุดที่ top swing ให้ผมนิดนึง หยุดค้างไว้ครับถูกที่ให้หยุดเพราะว่าตอนนี้ของพี่เผือกเวลาขึ้นใช่ป่ะพอจะลงมันมีอย่างงี้ พอมีอย่างงี้พี่เผือกดูนะเกิดอะไรขึ้นมันสวนแรงกับที่เราจะมาเห็นป่ะ
ครับ
มันจะไม่ปิดนะฉะนั้นเราควรจะต้องปึ๊บและ
ลงเลย
ปั้งให้มันเร็วขึ้น เก่งข้อมือนิดนึง โอเคลากมาให้ยาว ดีมากพี่เผือกเริ่มได้เริ่มได้โอเคยังไม่ลอยแต่ว่าหน้าไม้ไม่แหกแล้วเห็นไหม
ใช่
สิ่งวันนี้ที่ฝากพี่เผือกไปซ้อมก็คือไปซ้อม
ครับ
driver ให้เยอะขึ้นละเพราะว่าที่เราตี
ครับ
driver ไม่ได้ไม่ใช่ว่าอะไรเพราะว่าเราอาจจะซ้อม driver น้อยที่ผ่านมาเราเรียน
ยังไม่สนิทกับเขา
เรายังไม่สนิทกันเราเรียนแต่เหล็กไงฉะนั้นเราก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการซ้อม driver เยอะขึ้น
ครับ
แล้วก็เรื่องของการ release ให้มันเร็วขึ้น
release เนี่ยแหละฮะ
ตรงเนี้ยที่เวลามันตีแล้วมันอาจจะช้าไปฉะนั้นปล่อยให้เขาเร็วขึ้นแล้วเดี๋ยวส่งการบ้านมาให้ผมดูหน่อยว่าเฮ้ยตอนไปซ้อมเนี่ยลูกมันลอยขึ้นไหมลูกมันเลี้ยวสำคัญที่สุดคือลูกมันแหกน้อยลงไหมแล้วเดี๋ยวอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวมาดูกัน
ครับ ครับ ครับ
โอเค
โอเคครับตอนแรก
ติดตามชม
โปรเผือกเบรกร้อยกลับไปทำการบ้าน
driver เบรกร้อยไปแล้วนะ
เบรกร้อยไปแล้วก็คือระยะโอ้มันควรเบรกฮะ driver ควรเบรกครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับครับ ครับ
ครับ